น้ำสุดท้ายกันนะครับ ได้กาแฟแล้วนะครับสวยงามกาแฟสวย การกินก็สวยงามไปด้วยกาแฟเลยครับ โอ้กาแฟฟูฟ่องครับสวยงาม ดีครับ สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับ โอเคเช้านี้ เราดริปกาแฟกันดีกว่าครับผมต้มน้ำใบ เอ็กอาร์แล้วนะครับเช้านี้ผมยังอยู่ที่ ทองผาภูมินะครับ แพ ของ Float The Floating Lake House นะครับโอเคเช้านี้บรรยากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นครับเมื่อคืนอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบกว่าองศานะครับแล้วก็เช้านี้เรามาดริปกาแฟกันครับ โอเค เริ่มจากวันนี้ผมใช้ฟูคอฟฟี่นะครับกาแฟโรบัสต้าเมืองน่าน โอเค มาดริปกันเลย โอเคเตรียมเมล็ดกาแฟเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสักครู่พอน้ำเดือดแล้วเรามาดริปกาแฟกันดริปกาแฟนอกสถานที่ครับสักครู่ ได้กาแฟแล้วนะครับสวยงาม กาแฟสวย การกินก็ สวยงามไปด้วยบดกาแฟเลยครับ สักครู่นะครับ โอเค เราได้กาแฟมาแล้วนะครับบดเรียบร้อย ใส่ลงในกรวยดริปได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับรอน้ำอึกอักเดือดนิดนึง โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ บูมกาแฟกันครับ สักครู่นะครับ โอเค น้ำหนึ่งกันนะครับ โอ้กาแฟฟูฟ่องครับสวยงาม โอเคครับ สักครู่ไปทานกาแฟกันนะครับ น้ำสุดท้ายกันนะครับ
พรหมใช่ไหม ท่านเป็นผู้เอกนะ แถลงข่าวผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์ร่วมกับคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีล กรณีที่เจ้าตัวเคยลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ลอตเตอรี่ออนไลน์หงทอง ดอทคอม โดยเจ้าตัวบอกเครียดมาก
โอเคครับ
ไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เรียบร้อยครับ หัวกลมชงกาแฟ
แต่ที่ผ่านมา
ชงกาแฟนอกสถานที่หน้าทองผาภูมิ
อยากจะสปอนเซอร์แสนห้าหมื่นบาทจัด คอนเสิร์ต
The Floating Lake House
งานคอนเสิร์ตเท่านั้น
แพนี้น่ามาพักจริงๆหัวกลมชงกาแฟนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ว่า
หกล้านที่บอกว่าถูกเนี่ยไม่จริง ไม่เคยได้ส่วนแบ่งจากการถูกรางวัลเพราะมันมีสองสตอรี่
ค่ะ
เราจะชงกาแฟนอกสถานที่ที่ไหน
เคยครั้งหนึ่ง
ใช่
และต่อมาก็บอกว่า
เก๊กนะครับ
ถูกแค่ใบเดียว
สวัสดีครับ